สวัสดีครับผมช่างโยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับรถ Honda Jazz GK ปี 2015 นะครับ วันนี้ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นหน้าจอขนาด 9 นิ้ว ลูกค้าเลือกเป็นสเปค RAM 4 ROM 64 CPU 8 Core ยี่ห้อ ALPHACOUSTICGOLDSERIES แล้วก็ติดตั้งกล้อง 360 องศาเข้าไปด้วยนะครับ ภาพแบบ 3 มิติสวยงามนะครับนี่ชัดเจนทุกมุมมองนะครับ ติดตั้งกล้อง 360 องศา เพื่อลดจุดอับสายตานะครับ พื้นที่รอบรถที่นั่งในรถแล้วมองไม่เห็นนะครับ ติดตั้งกล้องเข้าไปแล้วชัดเจนนะครับ ทุกมุมมองนะครับ ตอนนี้ขึ้นภาพ 3 มิตินะครับ control กล้องได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กดดูภาพแบบ 2 มิติปุ่มนี้นะครับ กล้องหน้า กล้องด้านหลัง กล้องด้านซ้ายนะครับ จะเห็นล้อด้านซ้ายนะครับ เข้าจอดนี่ปลอดภัยแน่นอนไม่เบียดฟุตบาทนะครับ ล้อซ้ายล้อขวานะครับ ปุ่มนี้จะเป็นเห็นทางล้อซ้ายและล้อขวานะครับ พร้อมกับพื้นที่รอบคันนะครับ ก็มีระบบออโต้นะครับ เข้าเกียร์ถอย ขึ้นภาพด้านหลังแล้วก็พื้นที่รอบคันนะครับ มีเส้นกะระยะให้หมุนพวงมาลัย เส้นกะระยะเลี้ยวตามพวงมาลัยครับ ผมหมุนด้านซ้ายนะครับ ก็หมุนขวา แบบนี้นะครับ ออกจากเกียร์ถอยก็จะขึ้นกล้องหน้าให้นะครับ เปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ ขึ้นมุมมองด้านซ้ายให้นะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวา ขึ้นมุมมองด้านขวานะครับ เปิดไฟฉุกเฉินนะครับ ขึ้นล้อซ้ายล้อขวาให้นะครับ แล้วก็พื้นที่รอบคันนะครับ มาดูในส่วนระบบความบันเทิงนะครับ YouTube Netflix ทางร้านลงให้เรียบร้อย ลูกค้าสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้จาก Play Store นะครับ มาดูการประมวลผลเลยนะครับ นี่ครับ ประมวลผลไวนะครับ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแต่ปุ๊บติดปั๊บนะครับ ไม่ต้องลุ้นนะครับ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดต้องแบบนี้นะครับ สเปคแท้นะครับ CPU 8 Core นะครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด มาดูในส่วนของ Google Map นะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้ เซ็นทรัลบางนา ก็ใช้งานสองแอปพร้อมกันได้
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามทางหลวงชนบทสมุทรปราการ 1006
นี่ครับ ดู YouTube แล้วก็ ดูแผนที่นะครับ แล้วก็รองรับปุ่ม control พวงมาลัยนะครับ ใช้ได้ทุกปุ่มนะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียง เลื่อนเพลง รับสายวางสาย สั่งงานด้วยเสียงได้หมดนะครับ ฟังก์ชันนี้คือใช้ได้ครบเลยนะครับ ก็ ต้องการเข้าจอดออกจากซอยไม่ได้เข้าเกียร์ถอยไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเรากดดูกล้องได้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ฟังก์ชันไหนก็จะมีปุ่มกล้องเราอยู่นะครับ ปุ่มนี้นะครับกดดูได้เลยนะครับนี่เจ้าของรถนะครับ กดดูกล้องหน้ากล้องหลังกล้องซ้ายกล้องขวานะครับ ดู3มิติได้หมดนะครับ คันนี้ก็ใส่กล่องแคนบัสเข้าไปเปิดประตูนะครับ ประตู ในจอก็จะโชว์ด้วย ปิดประตู นะครับ สุดยอดนะครับคันนี้ งานติดตั้งเข้ารูปนะครับ หน้ากากตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 081-775-7546 ผมช่างโยนะครับ ขอบคุณครับ